สวัสดีครับอยู่กับช่องเสี่ยนาย แม็คโคซิ่งนะครับ วันนี้จะพามารีวิว Cat นะครับ สามสองศูนย์ ดี ทู นะครับ ตัวนี้ ดี ทู สภาพ สภาพโดยรวมก็ทำสีทั้งคันนะครับคันนี้ สภาพโดยรวมทำสีทั้งคัน เก็บสลัก เก็บสลัก ไอ้เนี่ยครับซีลกระบอกนะครับ เก็บหมดแล้วนะครับ ทั้งสี ทั้งสีเลยนะครับ แล้วก็ ปุ้งกีทำให้ใหม่นะครับ สลักปุ้งกีแน่นนะครับ ไม่มีหลวม เนี่ยครับ พ่นสีนะครับปุ้งกีก็โอเคครับ สวยอยู่ ปุ่มอาร์มนะครับ ปุ่มอาร์มไม่มีร้าวไม่มีแตกนะครับ สภาพสวย ระบบไฟเก็บระบบไฟให้หมดนะครับ เนี่ย สภาพสวยอยู่ ใครหาไว้ใช้งานนะครับ ดี ทู ตัวนี้ ขายราคาไม่แพงครับ ราคาเปิดไว้ ประมาณ ล้านสองแปดนะครับจัดไฟแนนซ์ได้ครับ เครดิตดีก็ จะได้เยอะครับ ภาพเฟรมก็สวยนะครับ รอนำ รอนำยังไม่ออกจากซองนะครับ ยัง อยู่ในซองอยู่ สู้ยังดีอยู่ครับ สู้โอเคอยู่นะครับ บูทนี่ครับเฟรมพ่นสีเรียบร้อย ทำสี นี่ครับ สภาพเฟรมก็สวยอยู่ครับ ไม่มีก่อนนะครับ ในบูทโอ้ บูทยังกลมอยู่นะครับ บูทกลมอยู่ เบแท็ก เบแท็กของน็อตยังไม่โผล่นะครับ เบแท็กเต็มอยู่ครับ สภาพเบแท็กนี่ นี่ครับ เบแท็ก ของน็อตยังไม่โผล่นะครับเนี่ย หัวน็อตยังไม่โผล่สภาพดีนะครับ นี่ครับ โซ่บูทยังกลมนะครับ โซ่ นะครับ โซ่ช่วงล่าง roller ไม่มีแตกนะครับ carrier สองตัว roller roller เจ็ดตัวนะครับ เนี่ย ดู sprocket ก็โอเคครับ ยังยังใช้งานได้ครับ ยัง เหลือเยอะอยู่ เนี่ยครับ นี่ก็ให้ดูโดยรวมก่อนนะครับ เดี๋ยวจะสตาร์ทเครื่องให้ดูนะครับเนี่ย สภาพประมาณนี้ทำสี ทำสีทั้งคันนะครับ สวยดีเงานะครับ เอกสารเล่มทะเบียนนะครับคันนี้ สภาพสวย เดี๋ยวพาดูช่วงล่างนี่ นี่ครับ ช่วงล่าง เหลี่ยมๆเลยสวยๆเลยครับเนี่ย ไม่รู้คันนี้เขาเปลี่ยนเอวหรือเปล่า น่าจะนะนี่ครับ ช่วงล่างมันท้ายนะครับ มันท้าย นี่ครับ มันท้ายสีไม่ค่อยถลอกเท่าไหร่ครับ สภาพ สวยอยู่นะครับ พามาดูปั๊มนะครับ ปั๊มสวยๆเลยครับแห้งๆเลย ปั๊มปั๊มดีนะครับ ไม่มีเยิ้มนะปั๊มเนี่ย ปั๊มไม่มีเยิ้มนะครับ เก็บรั่วซึมหมดแล้ว สภาพสวยอยู่ ใครหารุ่นนี้ไปใช้งานนะครับ แคท ดี ทู ดี ทู นะครับ ใครหารุ่นนี้ไปใช้งานก็โทรสอบถามได้เลยครับ ราคาไม่แพงมาก แคท ดี ทู ก็มีอยู่สามคันให้เลือกนะครับ แคท ดี ทู แคทในบ้านก็มีอยู่ครับประมาณ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า มีอยู่ห้าคันนะครับ แคท มีให้เลือกอยู่ใคร สาวกแคทนะครับ ไว้ใช้งานนะครับ หาไว้ใช้งาน อยากให้รีวิวรุ่นไหนก็โทรสอบถามเอ้ย คอมเมนต์สอบคอมเมนต์บอกได้ครับเนี่ยฟันเราก็เปลี่ยนให้ใหม่นะครับ เนี่ย ปุงกีสวยๆปุงกีสวยๆเลยครับมี ปะนิดๆหน่อยๆครับเนี่ยแต่สวยอยู่ปุงกี ฟันเปลี่ยนให้ใหม่นะครับเฟรม นะครับ แคท สามสองศูนย์ ดี ทู นะครับ นี่ นี่จะพามาดู ฟิล์มฝั่งเนี้ย เหมือนกันครับสวยอยู่ แอร์เย็นนะครับแอร์ล้างระบบเรียบร้อย ภาพแอร์ เดิมๆนะไม่มีผุนะเนี่ย ฝั่งนี้ไม่มีผุนะ ดูฝั่งแบต นี่ครับแบตลูกใหญ่ด้วย อืม ให้ดูภายในนะครับในภายใน เดิมๆสวยๆเลยครับ เนี่ยเนี่ยตรงนี้เดี๋ยวเขาซื้อมาใส่ใหม่นะครับเนี่ย ตรงนี้มันไม่มีมาเดี๋ยวเขาซื้อมาใส่ใหม่ ทำระบบใหม่นะครับจะเช็คระบบแล้วแหละ นี่ครับสภาพ เดิมๆสวยๆเลย ครับ สภาพเดิมๆนะครับ เฮ้ล้างเรียบร้อยเช็คระบบ กี่ชั่วโมงเนี่ย หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบสามชั่วโมงนะครับ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบสามชั่วโมงครับ น้ำมันจะหมดแล้วนี่น้ำมันจะหมดแล้ว นี่ครับ ไม่โฟกัสเลยกล้องเลย เดี๋ยวพาขึ้นไปดูเครื่องนะครับ เดี๋ยวพาไปดูห้องเครื่องครับว่ามีไอไหม นี่ครับ สภาพ สวยๆเลยครับ ตัวปั๊มก็เก็บรั่วเก็บซึมนะครับ แท้ข้างบน แห้งๆเลยนะครับ อะไรตรงไหนไม่ดีเราก็เก็บรั่วซึมนะครับให้ หรือว่าลูกค้ามาลองหรือว่ามีรั่วซึมตรงไหนก็บอกได้ครับ อ่าตอนนี้ยังล้างอยู่อาจจะไม่รั่วซึมเนาะ พอเราลองไปประมาณสามสิบหรือหนึ่งชั่วโมงอย่างเงี้ยมันอาจจะรู้นะครับว่าตรงไหนรั่วซึมเราก็ตรงนั้นเราก็ให้เก็บได้นะครับไม่ยาก เราก็บอกกันได้นะครับ เราเก็บละเอียดให้อยู่แล้ว พอแค่ลูกค้าบอกนะครับ ไม่มีไออะ โอ้ย น้ำไม่ดันนะครับ น้ำมันเครื่องไม่กระเด็นนะครับ ไม่มีไอเลย เครื่องนิ่งๆเลยครับหกสูบนะครับ เครื่องแคทเลย มาดูได้เลยครับมาลองดูได้เลยครับคันนี้ใครหาไว้ใช้งานนะครับ ราคาเปิดไว้หนึ่งล้าน สองแสนแปดหมื่นบาทนะครับ ต่อรองได้จัดไฟแนนซ์ได้ครับ ซื้อสดได้ลดได้เยอะครับ ราคามีไว้ต่อรองนะครับ แล้วก็ส่งฟรีในประเทศไทยนะครับ ส่งฟรีทุกจังหวัดนะครับไม่มีค่าจัดส่งนะครับ เดี๋ยวเราส่งฟรีให้เลยนะครับเนี่ย บบเครื่องดีไม่มีไอเลยครับ ไปหาแคทไปไปเจาะดินแข็งนะครับขุดดินแข็งขุดดินดานนะครับ ตักดินใส่ดำนะครับ คันนี้เป็นตัวเลือกหนึ่งนะครับ เนี่ยสภาพสวยเลย มาลองดูได้ครับถูกใจก็ซื้อไม่ถูกใจไม่ว่ากันครับลองดูเต็มที่เลยมีให้เลือกหลายคันนะครับ กองเล็กกองใหญ่ก็มีให้เลือกอยู่นะครับ กองเล็กกองใหญ่ก็มีให้เลือกอยู่แคทดีทูกองใหญ่ก็มีครับกองเล็กก็มี ถูกใจคนไหนก็ซื้อเลยครับ สภาพนี้สวยๆแล้วครับหรืออยากให้เก็บตรงไหนเพิ่มให้ เราเก็บให้ได้นะครับ ราคามาคุยกันได้ครับ อยากให้เก็บ รั่วซึมตรงไหนเพิ่มครับ ก่อนจะออกจากบ้านเราเก็บให้นะครับ หรือว่า ใครอยากหาหารถไปใช้หน้าแล้งครับไปทำเรื่องไว้ก่อนได้เลยครับสองเดือนนี้ถ้าเราไม่เอาออกจากบ้านเราก็ไม่ต้องส่งงวดรถนะครับ ทำเรื่องไว้ก่อนได้เลย นะครับพอเราถึงหน้าแล้งแล้วค่อยเอารถออกจากบ้านก็โอเคครับพอดีครับเกี่ยวข้าวเสร็จ นะครับเราออกไปทำงานได้เลยครับ มีเงินส่งงวดเต็มที่ครับ ครับ พอเรา พอเราไม่ได้เอาออกจากบ้านเราก็ มาเก็บรั่วซึมให้ครับมีเวลาสองเดือนแล้วทำเรื่องผ่านแล้วก็เก็บรั่วซึมให้ เราก็เก็บให้แล้วแหละครับแต่ว่าเผื่อมันมีจุดไหนที่ยัง เล็กๆน้อยๆที่ยังไม่ไม่เห็นนะครับเนี่ยเราก็เก็บให้ครับ แล้วก็ภายในสองเดือนครับ กว่าลูกค้าทำเรื่องผ่านก็ ทำเรื่องผ่านแป๊บเดียวแหละครับถ้าว่าไฟแนนซ์ไอ้ถ้าว่า คนค้ำดีนะครับดาว คนค้ำดีครับ คนค้ำคนออกดีครับ ออกรถไม่ยากนะครับ ลองโทรสอบถามดูได้ เบอร์โทรศูนย์หกสองสามสามแปดแปดหกแปดนะครับ แล้วก็ เราก็ทำเรื่องไว้ก่อนนะครับ นะครับ สำหรับคลิปนี้จบไปเพียงแค่นี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจเสี่ยนายแม็คโคซิ่งนะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ